สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาดามแจ๋วค่ะมื้อนี้กะมารายงานตัวคือเก่าเนาะค่ะ สิพาเพื่อนๆไปออกกำลังกายเนาะค่ะ แต่ก่อนสิไปมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มาดามแจ๋วเด้อค่ะไปไปออกกำลังกายนำกันจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาดามแจ๋วค่ะมื้อนี้ก็มารายงานตัวคือเก่าค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สิมาขี่จักรยานหน่อยเนาะค่ะ ออกกำลังกายยามมื้อแลงเนาะค่ะ อยู่นี่ กะช่วงนี้ก็ บายบายเนาะค่ะก็อากาศเย็นแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้หกหกโมงแลงแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังมีแดดสว่างจ้าอยู่เนาะค่ะ นี่ข้างหลังมาดามแจ๋วนี่ก็เป็นวิวงามๆเนาะค่ะ ของสวีทที่แนมลงไปเห็นทะเลสาบเนาะค่ะข้างหลัง นี่ก็เป็นธงดอกทานตะวันแต่ว่ามันบ่ได้เป็นดอกเนาะค่ะ ยังสีเขียวๆอยู่อีกสักสองอาทิตย์ก็คิดว่าสิเป็นเป็นดอกละค่ะ มาดามแจ๋ว ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้มาดามแจ๋วในเด้อค่ะช่องน้อยๆเพื่อสิเป็นกำลังใจให้มาดามแจ๋วได้เฮ็ดคลิป ต่อไปเนาะค่ะเนาะเอาวิวสวยๆของสวิตมาฝากค่ะ นี่แหละค่ะ ตามมาดามแจ๋วไปออกกำลังกายกันจ้า ค่ะ นี่มาดามแจ๋วกับมาในถนนตรงเป็นถนนใน เอ่อในทางที่เอ่อ เป็นที่ของชาวสวนเนาะค่ะเพิ่นก็กำลังสิไถ ไถนา เสกัวซะ วันนี้เป็นบรรยากาศขี่ไปคุยไปนะคะ เมื่อนี้มาดามแจ๋วก็อยากสิมาบอกว่า มาดามแจ๋วน่ะบ่ได้ชื่อแจ๋วเด้อค่ะหลายๆคนมันก็สิอาจเข้าใจผิดว่าเป็นมาดามแล้วก็ชื่อแจ๋วเนาะบ่แม่นค่ะพี่น้อง โอ๊ย <coughs> จักรยานล้มโอ๊ยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเป็นถนนที่มาดามแจ๋วมาเมื่อกี้นี้เนาะค่ะ ขี่จักรยานมา กับเบิ่งบรรยากาศค่ะ บรรยากาศก็บ่มีหยังหลายค่ะเป็นทงไฮ่ทงนาค่ะเพื่อสิเอาตะเวนมาให้เบิ่งเนาะค่ะตะวันตอนนี้ก็ประมาณ เอ่อทุ่มหนึ่งแล้วค่ะแต่ว่าตะเวนก็บ่ทันตกดินเนาะค่ะหน้าหน้าร้อนของเจนของประเทศสวิตนี่ค่ะ ก็สิห้าหกทุ่มก็สิบ่ทันมืดอยู่เนาะค่ะ นี่แหละค่ะก็สิเอา เอาเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งซ้ำนี่เนาะค่ะ แล้วก็มาดามอยากมาดามแจ๋วก็อยากสิมาบอกอีกอย่างหนึ่งค่ะคือคนส่วนมากจูงเอาเนาะค่ะขี่แล้วมันบ่ได้จูงไปนำเว้าไปนำยางไปนำเนาะค่ะขี่จักรยานบ่ได้ค่ะเพราะมันสะเทือนลงคลิปบ่ได้เนาะค่ะ เอ่อมาดามแจ๋วก็อยากสิมาบอกว่ามาดามแจ๋วบ่ได้ชื่อแจ๋วเด้อบางคนมันก็เอิ้นสิว่าพี่แจ๋วสิเนาะกันเอิ้นได้ค่ะก็บ่เป็นหยังค่ะแต่ว่าก็อยากสิมาบอกว่ามาดามแจ๋วนั่นเอ่อ เพราะว่าชื่อช่องมาดามแจ๋วเพราะว่า เวลากลับเมืองไทยคนก็สิคิดว่ามาดามแจ๋วอยู่ต่างประเทศสิร่ำรวยก็สิเอิ้นมาดามเนาะค่ะ แต่ว่ามาดามแจ๋วบ่แม่นแบบร่ำรวยเอ่ออิหยังก็เขาเอิ้น บ่แม่นเป็นพวกมาดามมาดามไฮโซน่ะค่ะ เป็นชีวิตแจ๋วน้อยๆเป็นคน พนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารนะคะ ก็สิมาบอกว่าก็เลยก็เอิ้นเจ้าของมาเป็นแจ๋วเนาะค่ะ แจ๋วโอ๊ยแว่นตาสิเหี่ย แจ๋วนี่ก็เป็นเอ่อคนรับใช้นั่นเนาะ เอิ้นง่ายๆเถอะก็เลยเอิ้นเอิ้นชื่อเจ้าของมามาดามแจ๋ว เวลาไปเมืองไทยเพิ่นก็สิเอิ้นมาดามมาดามคือจังเฮาไฮโซนะคะ ก็เลยก็เลยสิบอกมาบอกว่า เออจริง ๆแล้ว มันไม่ใช่ไฮโซค่ะ หนูเป็นแจ๋วค่ะนั่นแหละค่ะก็เป็นที่มาของ ชื่อช่องเนาะค่ะ เป็นแจ๋วเฮ็ดเบิดทุกอย่างค่ะทำงานในร้านอาหารกับ คล้ายๆว่าเด็กรับใช้อยู่ดีนี่ค่ะเพราะว่าโต๊ะนั้นเพิ่นก็เอิ้นมาดามเอาไหนข่อยแน่มาดามเอานี่ข่อยแน่ค่ะ ก็ก็เป็นพนักงานเสิร์ฟเนาะค่ะ <laughs> อยู่สวิตมาหลายปีแล้วค่ะพี่น้องก็บ่ได้บ่ได้เกษียณอยู่ค่ะ รอรอให้ช่วงเอ่อมันดีขึ้นก่อนเนาะ เมืองไทยดีขึ้นก็จังว่าสิสิกลับสิกลับไปอยู่เมืองไทย แต่มาดามแจ๋วก็เข้าใจค่ะว่าคนนอกในอยากออกคนนอกอยากเข้าเนาะค่ะ บ้านเฮานี่เพราะว่า เศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีเนาะโควิดก็หลายช่วงนี้ ก็นี่ล่ะค่ะเอ่อ มาดามแจ๋วก็เลยว่าอยู่ไปซะก่อนอย่างน้อยเฮาก็มีงานทำ ยังมีรายได้เข้ามาซอยเหลือครอบครัวได้แน่เนาะค่ะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วสุขภาพมาดามแจ๋วก็บ่ค่อยดีค่ะก็อยากสิพักผ่อนก็อยากสิแบบ เอ่อเขาเอิ้นว่าหยังก็เกษียณตัวเองนะคะแต่ว่าถึงอายุสิบ่ถึงวัยเกษียณแต่ว่าก็สิบ่โดนละค่ะเฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว <laughs> ค่ะ นี่ล่ะค่ะก็สิมาบอกไว้ว่า น้องไม่ได้ชื่อแจ๋วนะคะ หรือว่าพี่ไม่ได้ชื่อแจ๋วค่ะ แต่น้องเป็นคนรับใช้ค่ะ เป็นแจ๋วค่ะ <laughs> ค่ะ นี่ล่ะค่ะชีวิตอยู่เอ่อสวิตเซอร์แลนด์นี่ก็ก็คือกันกับบ้านเฮาน่ะค่ะ บ่คือกันแต่เพียงแต่ว่ากฎหมายเขาเจ้าเคร่งครัดเอ่อภาษงภาษีเขาเจ้าก็จัดการเป็นระบบเป็นระบบเนาะค่ะ เพิ่นหักภาษีเฮาไปหลายเฮาได้เงินเดือนหลายหักไปหลายแล้วเขาเขาเจ้าก็เอามาปรับปรุงประเทศเนาะค่ะบ่มีการโกงบ่มีการกิน เอ่อแต่ว่าภาษีนี่แพงค่าใช้จ่ายก็แพงเนาะค่ะเงินเดือนก็แพงคือกันค่ะ แต่ว่าเฮาก็ต้อง เอ่อเขาบังคับให้เฮาเอ่อทุกคนทุกทุกคนต้องมีประกันชีวิตเนาะเขาเอิ้น ทุกๆคนต้องมีประกันชีวิตเพื่อว่าในเอ่ออิหยังเกาะ ในเอ่อ ถ้าเจ็บป่วยก็สิมีคนดูมีได้ดูแลรักษาเนาะค่ะ อันนี้ก็คือการเห็นบ่ค่ะนี่ อันนี้ที่มาดามแจ๋วเคยเอาให้เบิ่งเลยเทื่อนึงนี่ขนาดมีหมองเอ่อที่หมองเอ่อผ้าผ้าหมามาเดินเล่นเนาะค่ะก็สิมีถุงขยะแบบนี้เห็นบ่คะ จะมีถุงขยะแบบนี้มาให้เอ่อมาให้เก็บอันเวลาหมาถ่ายเนาะค่ะเจ้าของหมาก็สิเก็บใส่ถุงขยะถิ่มจังซี่ค่ะนี่ค่ะมันก็สิมีหม่องดีและหลายแนวค่ะก็ดีอย่างเสียอย่างที่มาดามแจ๋วมักเมืองไทยก็คือแบบว่าบ้านมันก็คือจากบ้านมาโดนเนาะค่ะก็อยากกลับไปอยู่บ้านเฮาอะค่ะเอ่อ ก็ความหมายของมาดามแจ๋วคือคือตรงนั้นค่ะแต่บ่บ่ได้คิดบ่ได้ว่าสวิตก็บ่ดีเนาะค่ะสวิตก็ดีอยู่ค่ะแต่ว่าแต่ว่าเฮาก็อยากกลับไปอยู่บ้านเกิดเมืองนอนของเจ้าของเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะโอ้ยเมื่อยพี่น้องทั้งย่างทั้งเว้าค่ะค่ะค่ะเพื่อนๆนี่เนาะค่ะวิวก็สิประมาณนี้ค่ะข้างข้างบ้านมาดามแจ๋วก็เอาให้เบิ่งหลายรอบไปเนาะค่ะก็สิให้เบิ่งอีกนี่แหละค่ะก็สิมาเว้าให้ฟังว่ามันได้อย่างเสียอย่างค่ะอยู่นี่ก็ดีอย่างเอ่อเอ่อเศรษฐกิจก็ก็เป็นกันทั่วโลกเนาะค่ะบ่เป็นแต่เมืองไทยตอนนี้เอ่อหมายถึงว่าเอ่อการอยู่การกินการใช้จ่ายการเอ่อเศรษฐกิจเนาะค่ะทั่วโลกเป็นกันทั่วโลกค่ะเดี๋ยวมาดามแจ๋วขอข้ามถนนก่อนจะสิมาต่อเนาะค่ะมาคุยกันต่อนะคะก็นี่แหละค่ะมาดามแจ๋วก็บอกว่าเอ่อชีวิตอยู่นี่มันก็บ่ได้ราบรื่นไปเบิดทุกอย่างเนาะสิ่งที่อยากให้เฮาคิดฮอดบ้านก็คือเฮาอยู่มาโดนแล้วเนาะค่ะยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะมาดามแจ๋วก็อยู่มายี่สิบห้าปีแล้วก็เลยก็เลยมีความคิดฮอดบ้านอยากกลับไปอยู่บ้านเฮาค่ะไปอยู่แบบเรียบๆง่ายๆปลูกหัวทำสวนจังซี่เนาะค่ะนี่แหละค่ะประมาณนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆเป็นแนวใดแน่เนาะค่ะมื้อนี้ก็ไปขี่จักรยานมาเนาะค่ะกับมาดามแจ๋วมาคลิปมาดามแจ๋วบ่เนาะค่ะมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อค่ะกดติดตามให้แน่ค่ะเป็นช่องน้อยๆเนาะค่ะก็นี่ล่ะค่ะมาดามแจ๋วก็แจ๋วแจ๋วแจ๋วนี่ล่ะค่ะเป็นแจ๋วคักๆค่ะบ่ได้เป็นมาดามคือเขาเจ้าดอกค่ะ <laughs> ก็ฝากติดตามไว้แน่เพื่อนๆเนาะค่ะมีโอกาสมาดามแจ๋วก็สิกลับไปทักทายเพื่อนๆเบิดสุขุสุคนเนาะค่ะจังใดมื้อนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะจังพอกันคลิปหน้าเนาะจ้าพอกันใหม่บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ